สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้พามาเลาะสวนแตงนะคะ เมื่อวาน อยู่โซนโน้นปลูกผักรอบบ้านวันนี้มาช่วย สามี ห่มฟางนะคะ นี่อันนี้เป็นแตงแตงไทยหรือแตงลายเล็ก ๆ ที่เขากินกับน้ำพริกอะค่ะ นี่ อายุหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ช่วงนี้กำลังจะออกดอก แต่เช้าเลยนะคะก็คือห่มฟางเนี่ยได้ เยอะแล้ว เหลือโซนฝั่งนู้นน่าจะใช้ฟางอีกเจ็ดก้อน แต่เหนื่อยนะคะ ก็เลย ช่วงพัก ได้มาอัพให้ดู อันนี้เป็นแตงไทยเนาะแตงไทยมันจะมีอยู่สองอย่างนะคะ แตงไทยที่เขากินสุก อันนี้แตงไทยกินดิบที่เป็นลูกเล็กๆเขาเรียกแตงมันเป็นลายๆอะค่ะ เนี่ยแตงไทย อายุเดือนกว่าแล้วกำลังจะออกดอกนะคะ อันนี้เราปลูก แตงไทยหลังจากที่เราเอาข้าวโพดออกนะคะ ก็ปลูกแตง เสร็จแล้วเราจะมีหยอด เมล็ดมะละกอนะคะ เป็นการบริหารจัดการพื้นที่ให้เกิดประโยชน์เนาะ หลังจากที่เราเอาแตงแตงไทยออกแล้วเนี่ย เราก็จะมีมะละกอโตขึ้นนะคะ มะละกอจะหยอด แถวนี้ค่ะ เว้นหลุม พามาดู เนี่ยค่ะ นี่คือ นี่เบี้ยมะละกอเราเนาะ เนี่ยหยอดดูเมล็ดหนึ่งเป็นสิบละมั่งนี่ยายอ้วนจ้ะ อันนี้แตงไทย พามาดูแตงไทยนะคะ งามงามค่ะ พี่น้องงามหลาย เดือนหนึ่งแล้ว เดือนหนึ่งเดือนกว่าแล้วล่ะค่ะเพิ่งมาห่มฟางให้เขา วันนี้ เพราะว่า เราปลูกครั้งแรกเราใส่ฟางเฉพาะในหลุมนะคะ ก็คือห่มฟางในหลุมเล็กๆเพราะเรายังไม่มีเวลา ทีนี้พอเขาออกดอกเราจะพามาดูต้นนี้ พี่น้อง อันนี้สวยค่ะ เนี่ย แตงไทย พอเขาเริ่มออกดอกแล้วเนี่ย เราก็เอาฟางมาห่ม หนึ่งมันร้อนมากค่ะ ช่วงนี้มัน เริ่มอากาศร้อน ห่มฟางเพื่อให้เก็บเวลารดน้ำก็เก็บความชุ่มชื้นได้นะคะสองเวลาเขาออกดอกแล้วเขาก็จะเลื้อย ก็จะติดลูก แล้วลูกเขาถ้าเราห่มฟางค่ะ ก็จะไม่เปื้อนดินนะคะ เวลาเรารดน้ำเวลาเก็บล้างทำความสะอาดใส่ถุงก็จะง่าย ค่ะ อากาศดีนะคะ อันนี้เกือบเที่ยงมาทำตั้งแต่เช้า ไม่ได้มีเวลา อัพให้ดู แต่ว่าเวลาทำเนี่ยก็ เทคนิคง่ายๆนะคะ ก็คือฟางอ่ะมันจะมีฝุ่นเนาะ อาจจะมีผลต่อระบบทางเดินหายใจเรานะคะ ก็ให้เรารดฟางที่เป็นก้อนนะคะ เอาฟางเป็นก้อนมารดก่อน รดฟางให้ชุ่มๆนิดนึงนะคะ ให้เปียกน้ำเราก็ค่อย เอามาคลุมทีนี้พอเวลาเราทำเนี่ยฝุ่นก็ น้ำฝุ่นก็จะไม่เข้าจมูกเรานะคะ นี่สวยพามาดู แตงแตงไทยเนาะ ช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวเสร็จคนก็จะเริ่มลงของในนาเยอะแต่ช่วงนี้แตงไทยก็ยังไม่มีนะคะ ราคาก็ใช้ได้ ค่ะเหลือฝั่งนู้นนิดนึงนะคะห่มยังไม่เสร็จกับประมาณพรุ่งนี้ อันนี้ฟางเอามาหมดแล้วนะคะ พามาดู สวนนะคะ ไร่ไร่ ทางนี้จะทำแบบผสมผสานกันนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นป่าไผ่นะคะ ไร่หนึ่งที่เราลงคลิปวิดีโอให้ดูแล้ว ประมาณเดือนกุมภาก็จะได้ทำก็จะได้เก็บหน่อนะคะนอกฤดูเพราะรดน้ำทุกวัน อันนี้ก็จะเป็นหอมกระเทียมนะคะเนี่ยปลูกกระเทียมไว้กินหนึ่งสองสามหนาน สามหนานครึ่ง แล้วก็จะเป็นหอมแดงด้วยค่ะกำลังออกดอกเลย เดี๋ยววันนี้จะเก็บดอก หอมไปฝาก พี่ๆที่ทำงานนะคะ ใครอยากได้ดอกหอมก็มาเก็บเอาด้วยค่ะ นี่ สวยเลย หอมแดงกับงามนะคะ ใครที่อยู่บ้านนะคะ พามาชมสวน มามาชมสวนชมไร่ งามงามหอมแดงเขาก็ช่วงนี้เขาก็ขายกันแล้วนะคะ เห็นเขาขายสามโลร้อยสี่โลร้อยกันเนาะแต่ของเราก็เพิ่งออกดอกนะ ก็ปลูกไว้นะคะ ก็ไว้กินบ้าง เหลือก็ขายส่วนใหญ่ก็เอาไว้พันเนี่ยหอมกระเทียมก็เนี่ยสามนานก็พอได้กิน นะคะ สวยมาก อันนี้ถ่ายช่วง สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆนะคะ ก็แดดอาจจะส่อง แรงนิดนึง เราไม่ได้ใช้สปริงเกอร์นะคะ เราใช้สายเพราะว่านี่ทำรุ่นหมดแล้วให้มันสะอาด โซนนี้ค่ะ โซนนี้ยังนี่ ยังไม่ห่มนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมาห่มโซนนี้ อันนี้วันนี้นี่ วันนี้คุณยายมาช่วยห่มฟางเมื่อเช้า นะคะ เดี๋ยวจะพาไปห่มให้ดูเนาะว่าทำยังไงนะคะป่ะป่ะเหลือนิดนึงแล้ว เพราะว่าเมื่อเช้านี่ว่าจะอัพให้ดูแต่ว่ารีบนะคะ เพราะวันนี้จะไปธุระช่วงบ่ายอยู่ เดี๋ยวเอาไปเอาฟางมาทำให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่ง ค่ะ ฟางนะคะ ฟางที่เรารดน้ำแล้วนะคะ ก็จะเปียก เพราะฉะนั้นก็ มันก็จะแบบฝุ่นไม่ค่อยจะเยอะ ทำอย่างนี้ไปเลยเด้อ เกือบจะเสร็จแล้วค่ะ พรุ่งนี้ทำต่อ พรุ่งนี้ก็ เอามาอีกได้ หมวกหล่นอีกแล้ว เกิดความชุ่มชื้น ก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ย นะคะ ฟางเหลือนิดนึงแล้ว เดี๋ยวจะทำต่อให้เสร็จ อันนี้พามาดู สวยๆเนี่ยก็กำลังรดอยู่นะคะ วันนี้ยายอ้วนมาช่วยรด หลังจากที่ แตงแตงไทยนี้เราเก็บเสร็จ ก็มีโครงการว่าจะเอาฝรั่งมาลงให้หมดเลยค่ะ ฝรั่งกิมจู จะลงที่นี่ไร่กว่าแล้วก็ฝั่งนู้นอีก ไร่นี้จะลงฝรั่งกิมจูแล้วตอนนี้นะคะ ก็จะไม่ได้ปลูกข้าวโพดแล้ว มีโครงการฝรั่งกิมจูกับมะละกอ จะได้เก็บเป็นรายอาทิตย์รายเดือนนะคะ มีรายได้ โอเค ค่ะ วันนี้ก็พามาชม สวนเนาะทำงานก่อนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ